Hello everyone, welcome to Learn English with ครูพิมสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับครูพิมนะคะ ในวันนี้ค่ะในรายวิชาภาษาอังกฤษของเราครูพิมมาในหัวข้อเรื่อง On the farm ในหัวข้อนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะคะแล้วก็หลักการใช้ภาษา ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's get to know them เริ่มเรียนกันเลยนะคะ สัตว์ตัวแรกค่ะนักเรียน ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย cow cow หรือว่าวัวนะคะ นักเรียนลองสะกดคำว่า cow สิคะ มีตัวอะไรบ้าง C O W cow สัตว์ตัวต่อมาค่ะ horse horse ม้านะคะ H O R S E horse แปลว่าม้าค่ะ สัตว์ตัวนี้นักเรียนคุ้นกันไหมคะ sheep sheep หรือว่าน้องแกะนะคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย S H E E P ถูกต้องค่ะ แล้วตัวนี้นักเรียนคุ้นไหมคะ donkey donkey หรือว่าลานะคะ D O N K E Y donkey สำหรับสัตว์ชนิดนี้นะคะ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ dog dog หรือว่าสุนัขค่ะ D O G dog เมื่อมี dog แล้วจะขาดตัวนี้ไปได้ยังไง cat cat C A T cat หรือว่าแมวค่ะ ghost ghost แพะนะคะ แพะจะต่างกับแกะตรงไหนคะ แพะเนี่ยเขาจะไม่ได้มีขนฟูเหมือนแกะเนาะ แล้วเขาก็จะมีเขาเล็กๆด้วยนะคะ G O A T goat แพะค่ะ Pig pig P I G pig หมูค่ะ สัตว์ตัวนี้ค่ะนักเรียน เอ อะไรเอ่ย Hen hen H E N hen แม่ไก่หรือว่าไก่ตัวเมียนะคะ แม่ไก่ก็จะทำหน้าที่อะไรเอ่ย ออกไข่ใช่ไหมล่ะคะ ในเมื่อมีแม่ไก่แล้ว จะขาดพ่อไก่ได้หรือเปล่าคะ ไม่ได้ใช่ไหม Cock cock C O C K cock ไก่ตัวผู้ค่ะ มีทั้งไก่ตัวผู้และไก่ตัวเมีย ต่อมานะคะ ลูกไก่หรือไก่ปกติที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือ chicken chicken สะกดได้ว่า C H I C K E N chicken หรือนักเรียนจะพูดสั้นๆว่า chick ก็ได้นะคะ ตัด E N ด้านหลังทิ้งไป chick ลูกไก่ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้ duck duck D U C K duck หรือว่าเป็ดค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม ของบทเรียน on the farm ค่ะ งานของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฟังคลิปวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะคะ พร้อมจดคำศัพท์ลงไปในสมุดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ